สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ดกมากๆเลยค่ะ ดูดกมากๆเลยค่ะ เป็นต้นแอปเปิลหลังที่ทำงานนะคะ อย่างดกค่ะ เหมือนฝรั่งเนาะทุกคนเนาะ อย่างดกเลยค่ะ นี่ ว้าว ได้ยินเสียงอะไร เสียงนกหรือเสียงกระรอก อย่างดกเลยค่ะ ต้นแบบว่าใหญ่มาก มันย้อนแสงเนาะ นี่ค่ะ ว้าว อย่างดกเลยค่ะ มีต้นเลสเบอร์รี่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังที่ทำงานนะคะ ตัวอะไร ตัวนกหรือตัวกระรอกเมื่อกี้ได้ยินเสียง อุ้ยอย่างดกเลยค่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ดกแบบว่าดก ดกทุกกิ่งทุกก้าน นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังที่ทำงานนะคะ อุ้ยฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ อย่างสวยเลย เขาเพิ่งตัดหญ้าเสร็จก็แบบสวยมาก ว้าว ยังดก ทำไมมันร่วงลงมา อุ๊ยมีสองต้นค่ะ เพิ่งเห็นว่ามีสองต้นนี่ มีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ว้าว ยังดกเลย เห็น เห็นตาข่ายด้านล่างนี้ไหมคะ ตรงนี้คือเขาไว้กันไม่ให้กระต่ายมันกัดกินต้นนะคะ เพราะว่ากระต่ายมันชอบกินต้นแอปเปิลมากๆเลย ว้าว อย่างดกเลยค่ะ ต้นนี้ก็ดก นี่ค่ะ อุ้ย ไม่รู้ก็ให้เก็บกินไหม ว่านก นกเข้ามา เสียงนกบินไปแล้วค่ะ ดกมาก มีต้นเลสเบอร์รี่ด้วยค่ะ นี่ เป็นต้นเลสเบอร์รี่ค่ะ ดกมาก เดี๋ยวตอนมันแดงตอนมันสุกนะคะ มันจะแดงสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว มีหลายต้นเลย นี่ค่ะ อุ้ยยังดกเลยค่ะ ดกมาก อร่อยมากเลยค่ะ เวลามันสุกเป็นสีแดงอ่ะ อุ้ยยังดกเลยค่ะ มีหลายต้นเลย อันนี้เป็นต้น ไม่แน่ใจมันชื่ออะไรนี่ กูสเบอร์รี่หรือเปล่านี่เลยค่ะ จำชื่อไม่ได้ ภาษาฟินแลนด์ไม่รู้ชื่ออะไร แต่ว่าภาษาอังกฤษน่าจะเป็น กูสเบอร์รี่นะคะนี่ เป็นมะยม มะยม มะยมฝรั่งค่ะ อุ้ย เวลามันสุกมันจะหวานนะคะ แต่ว่าคนไทยชอบกินตอนนี้ค่ะ นี่สุดยอดเลยค่ะ ว้าว ยังดกค่ะ ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้สักทียังดก ฝั่งนู้น อุ้ย ต้นนี้แบบว่า ต้นนี้แบบว่าลูกใหญ่มากเลยค่ะนี่ ลูกใหญ่มาก ว้าว ใหญ่มากๆเลยค่ะดกมากเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ blackcurrant ค่ะนี่ blackcurrant ก็ดกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นราชาของเบอร์รี่นะคะ blackcurrant ค่ะ มีหลายต้นเหมือนกันค่ะ อันนั้นก็ใช่ฝั่งนู้นก็ใช่ดกมากเลย ยังดกเลยค่ะ เดี๋ยวเวลามันสุกจะพามาดูใหม่นะคะ ยังดกเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีดี นี่นี่ต้นนี้มันต้นนี้มันเริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นนี้เริ่มแดงแล้ว พอมันแดงมันจะสวยเหมือนพวงองุ่นเลยนะคะ อย่างสวยค่ะ นี่อุ้ยไม่เคยเดินมาสักทีค่ะบรรยากาศดีมากเลย ว้าว ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะเป็นโรงงานอะไรก็ไม่รู้ อย่างสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าวเลยดีนะวันนี้เดินออกมาฝั่งนี้ เดี๋ยววันหลังจะพาเดินอีกค่ะเวลาเลิกงานเนาะ ระหว่างรอรถเมล์ค่ะพามาดู อุ้ย แบบว่า ดกทุกต้นเลยค่ะ นี่ยางดกค่ะ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มออกเป็นสีม่วงๆแล้วมันถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็น สีดำนะคะ อันนั้นกระดกต้นนั้นกระดกค่ะ ดกมาก อืม อันนี้เป็น blackcurrant นะคะ ราชาของเบอร์รี่ค่ะ อุ้ย ดอกหญ้าก็สวยนะคะ ต้นนี้แบบว่า อุ้ยอันนี้กูสเบอร์รี่ค่ะ ยังดกค่ะ ดกทุกต้นเลย นี่ดกมากคนจ๋า ชอบมากๆเลยค่ะ แบบว่าดีต่อใจมากๆเลยค่ะดูค่ะ อุ้ย ทั้งต้นแอปเปิลทั้ง red berry ทั้งกูสเบอร์รี่แล้วก็ blackcurrant นะคะเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแต่คลิปหน้าจะพามาดูใหม่อุ้ยแบบว่า มันดกแบบว่าไม่ แค่ตรงนี้ตรงต้นมันก็ยังมีเลยค่ะนี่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  ดกมาก มีทุกกิ่งแบบว่ากิ่งตรงไหนมีกิ่งแบบว่า มีลูกทั้งหมดเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีมากๆเลยเดินมาหลังที่ทำงานแล้วมาเจอ นี่ค่ะ มีสองต้นนี้ แอปเปิลมีสองต้นหนึ่งแล้วก็สองตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น ที่มหัศจรรย์ค่ะ เป็นแหล่งที่แบบว่า สุดยอดชอบมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นต้นมะยมนะคะ ต้นมะยมฝรั่งกูดเบอร์รี่ แล้วก็เป็น red berry นะคะ red berry ตั้งหลายต้นเลย แล้วก็จะมีต้น blackcurrant อยู่ข้างหลังนู้นค่ะ ว้าว สวยมาก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตกรถนะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้แบบว่าร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การนั่งเลยนะคะ ว่าจะไปแล้วก็มาเจอใหม่นะคะ ว้าวมันเหมาะมาก ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะนี่ มันสวยมากเลยค่ะ ให้ความร่มเงาแบบ ว้าว สวยจริงๆเลยค่ะ